พาทำขนมเค้กข้าวสไตล์จีนกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆทำจากแป้งข้าวเหนียว นุ่มละมุนหวานกำลังดีเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะคั่วแป้งข้าวเหนียวกันค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวตราช้างสามเสียน ตัวแป้งจะมีสีขาวนวลเนื้อละเอียดเหนียวนุ่ม ใช้ไฟอ่อนในการคั่วแป้งจนสุกนะคะ จากนั้นพักแป้งให้เย็นค่ะ ต่อด้วยทำน้ำเชื่อมค่ะ เติมน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าผสมสีแดง เราจะเคี่ยวจนน้ำตาลละลายดีนะคะ แล้วมาเทใส่ชามผสมค่ะ ต่อด้วยเติมแป้งมันในขณะที่น้ำเชื่อมกำลังร้อนๆเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วมาเทผสมกับแป้งข้าวเหนียวที่เย็นแล้วนะคะ พอเราผสมไปสักพักแป้งก็จะจับตัวเป็นก้อนค่ะ จากนั้นก็ใช้มือขยี้แป้งแบบนี้เลยค่ะ และก็นำแป้งมาร่อนต่อค่ะ ร่อนเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อแป้งละเอียดประมาณนี้เลยค่ะนำแป้งนะคะมาแบ่งผสมกับธัญพืชที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเชื่อมเพิ่มความชื้นให้กับแป้งค่ะ จากนั้นเราจะนำมาอัดใส่พิมพ์ให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วนำไปนึ่งไฟแรงประมาณ สามสิบ นาที หรือจนกว่าจะสุกดีค่ะ พอขนมสุกแล้วก็แกะออกจากพิมพ์รอให้เย็นแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นหนาบางตามชอบได้เลยค่ะ ตัวแป้งขนมยืดหยุ่นดีมากก็เลยนำมาจัดเป็นทรงดอกไม้น่ารักน่ารักแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขนมเค้กข้าวสไตล์จีน เป็นขนมที่ทำง่ายหอมนุ่มหวานกำลังดีเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทานไปลองทำทานกันดูนะ